มาดูหน่อย แรงงานเดินกันเต็มวัดไปหมดเลยค่ะ เจ้าหน้าที่มาถึงก็เขาก็อยู่กันเป็น family เลยนะเนี่ยอุ้มลูกเล็กเด็กแดงมาเดินเที่ยววัดกัน วัดดอนตูมอยู่ในพื้นที่อำเภอดอนตูมของจังหวัดนครปฐมล่าสุดนครปฐมโดนไปกี่รายละ
เออ
3ก็สร้างความไม่มั่นใจนะคะคุณผู้ชมทีนี้ชาวบ้านพอเขาเห็นว่ามีแรงงานต่างชาติเข้ามาเดินภายในวัดก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเลยค่ะ
ครับ
พระมหาอุทัยฐิตธรรมโมท่านเจ้าอาวาสเนี่ยบอกว่าข่าวที่มันออกไปว่าเป็นแรงงานต่างด้าวมาเดินแพร่เชื้อ ไม่จริงนะโยมข่าวมั่วเลย
อืม
ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาเป็นแรงงานชาวกัมพูชา เขามาทำงานก่อสร้างที่โรงงานปลากระป๋องใกล้กันกับวัด พอช่วงวันหยุดเขาก็พากันมาเข้าวัดทำบุญค่ะ ก็มากันทั้งครอบครัวพ่อแม่อุ้มลูกมา แต่เป็นไปได้ว่าชาวบ้านเนี่ยเห็น แล้วชาวบ้านอาจจะเกิดความวิตกกังวล ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบค่ะนายจ้างเขาก็เข้ามารับรองให้นะ ว่าแต่ละคนที่มาเนี่ยมีใบอนุญาต แต่ว่าแค่ไม่ได้พกมาด้วยก็เท่านั้นเองค่ะ แต่เอาล่ะอาตมาเนี่ยเห็นเขามานั่งเล่นกันเป็นประจำในวัดเนี้ยก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าคุณเจ้าหน้าที่จะพาเขาไปตรวจก็ได้เลยค่ะทางวัดยืนยันว่าไม่เคยกีดกัน
อืม
ไม่เคยแบ่งแยก ไม่เคยบอกว่าแค่คนไทยเข้าวัดได้ ต่างชาติเข้าไม่ได้ วัดเราไม่เคยทำแบบนั้น โดยเฉพาะชาวเมียนมาหรือว่าชาวกัมพูชาที่อยู่ในย่านนี้ถ้าเขาเข้ามาทำบุญเป็นประจำอาตมาไม่ได้ว่าเลยพระท่านว่าแบบนี้ค่ะ
อืม
เขาเป็นกัมพูชาไม่ใช่พม่าเขามาทำงานก่อสร้าง
ค่ะ
ที่โรงงานปลากระป๋องข้างๆวัดนี่แหละ
อ๋อ
นี่งานมันหยุดเขาก็เลยเข้ามาพักผ่อน
ค่ะ
โยมก็เข้าใจกันผิดคิดว่าเป็นเขาแรงงานมาปล่อย
ค่ะ
ไม่ใช่
อืมแจ้งไปอย่าง
มีคนแจ้งไปนั่นแหละไม่งั้นเขาจะมากันเยอะเต็มวัดเลย ไม่ได้โดนทิ้งนายจ้างเขาก็มารับรอง
อืมอะไร
ไม่รังเกียจเพราะที่นี่ก็แรงงานพม่าก็มาทำบุญอยู่เรื่อยเพราะที่โรงงานปลากระป๋องข้างๆเนี่ยเขาก็มีแรงงานพม่าเยอะแยะ เขาก็เข้ามาทำบุญอยู่ประจำอยู่แล้ว พม่า
หลังจากที่พาแรงงานกลุ่มนี้ไปตรวจคัดกรองนะคะ คุณผู้ชมปรากฏว่าทั้ง 10 รายเนี่ยเจ้าหน้าที่ยืนยันนะคะว่ามีใบรับรองการทำงานถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าที่ต้องนำมาคัดกรองอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อความสบายใจของชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
อืม ครับ
แรงงานชาวกัมพูชาคนหนึ่งชื่อว่าขุนเดือน
อืม
ขุนเดือนอายุ 28 ปีบอกว่าผมที่มากัน 10 คนเนี่ยญาติกันหมดเลยครับพี่เป็นญาติพี่น้องกันหมดเลย วันหยุดก็พากันเข้าวัดค่ะ ซึ่งเรามักจะเห็นว่าแรงงานต่างชาติเขาชอบเข้าวัดนะ
เออ
วันหยุดถ้าไม่ ได้ไปไหนเขาก็จะพากันเข้าวัดนะคะคุณผู้ชม บอกว่าตัวเองก็มาวัดตามปกติเลย พอเจ้าหน้าที่เข้ามาบอกให้นั่งเอาพวกตัวก็นั่งค่ะ สั่งให้นั่งก็นั่ง สั่งให้ทำอะไรก็ทำอู้เด็กน้อยน่ารักเชียว ยืนยันว่าไม่กลัวเจ้าหน้าที่นะคะ เพราะว่าตัวเองเข้ามาอย่างถูกต้อง มีใบอนุญาต แล้วก็รู้ด้วยว่า New Normal น่ะคืออะไร อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่เคยออกไปเที่ยวที่ไหน เพราะว่ากลุ่มพวกเขาก็กลัวติดโควิดเหมือนกันค่ะ
อ๋อไปเดินเล่นครับ
อืม
เดินเล่น
ไปเดินเล่นเฉยๆเลย
ก็พอดี ใช่ไปเดินเล่น
เออ
พักผ่อนเนี่ยก็แวะเขาไปเล่นในวัดครับ
อะไรขึ้น
เปล่าไม่ได้ตกใจครับ
เออ ไม่กลัวเหรอว่าเอ้ยเขามาจับหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือแบบว่าเรา
ก็ อ๋อพอดีเขามีครบทุกอย่างแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วครับ
อ๋อแล้วอยู่ดีๆทำไมเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ๋อแล้วเขามาว่าไงคะตอนแรกที่เจ้าหน้าที่เข้ามา
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ให้เรานั่งเฉยๆอย่างนี้
เออ
อ่า
เหมือนมาขอตรวจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาตรวจวัดไข้อะไรธรรมดาปกติอย่างเงี้ย
คือคนกลุ่มนี้เขาก็บอกว่าอยากจะให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเข้าใจกลุ่มพวกเขาด้วยเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวสลับมาดูเรื่องชวนอมยิ้มแต่เช้ากันหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะ